สำหรับคลิปวิดีโอนี้เป็นการรีวิว Gunpla สำเนา HG หนึ่งต่อหนึ่งสี่สี่ Astray Sengoku สีดำทองสำหรับตัวผมนะ เปิดกล่องมาโคตรจะว้าว สีทองที่ให้มาสำหรับผมคือสวยมาก ของที่แถมมาในกล่องก็มี ฐานใส สติกเกอร์ฟอยล์ decal น้ำสำหรับผมเมื่อเทียบกับราคา สองร้อย นิด ๆ แล้ว ถือว่าคุ้มมาก แต่เมื่อตรวจเช็คชิ้นส่วนภายในแผงแล้ว มีชิ้นส่วนหายไปหนึ่งชิ้น ผมจึงได้ทำการติดต่อกลับไปทางร้านค้า ทางร้านค้าก็ใจดีมาก ได้ส่งชิ้นส่วนที่ขาดหายไปนั้นกลับมาให้ ความรู้สึกในการประกอบ การประกอบนั้นไหลลื่น ค่อนข้างที่จะประกอบง่าย ไม่เจ็บมือ จะมีแค่บางจุดที่แน่น การตัดชิ้นงานนั้นทำได้ง่าย ส่วนสีทองที่ให้มานั้นเป็นสีทองที่พ่นเคลือบบนชิ้นพลาสติกสีเหลืองทำให้สีทองนั้นดูสวยงามมาก ดาบคาตานะที่ให้มาเป็นดาบคาตานะสีดำล้วนให้มาสี่เล่ม โดยรวมแล้วการประกอบถือว่าโอเคใช้ได้เลยสำหรับงานตัวนี้สำหรับข้อต่อและจุดขยับทำได้ดีเยี่ยม ไม่แน่นและหลวมจนเกินไป สามารถจัดท่าทางได้หลากหลาย สุดท้ายนี้สำหรับใครที่สนใจ Gunpla ตัวนี้ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คอมเมนต์ ต่อไปเป็นภาพแอคชั่นเท่ๆของ Astray Sengoku สีดำทอง ฝากกดไลค์กดติดตามผลงานด้วยนะครับ ขอบคุณครับ